ตันครับ กัปตันครับ กัปตันครับ หนูนอนไหม กัปตัน หนูนอนไหม หนูง่วงไหม ง่วงไหม ไม่ง่วง หนูนอนไหม หนูนอนเปล่า กัปตัน กัปตันครับ กัปตันลูก กัปตันลูก หนูนอนไหม นอนไหม ง่วงไหม <laughs> หนูง่วงไหม ไม่ง่วง หนูนอนไหม หนูนอนไหม นอนไหมแม่เอานอนเนี่ย นอนไหม นอนเปล่า สามทุ่มครึ่งนอนไหม นอนไหมครับ ไม่นอน ง่วงไหม ไม่ง่วง <laughs> ไม่ง่วงเหรอ ไม่ง่วง <laughs> หนูนอนไหม นอนเปล่า นอนไหมครับ นอนไหม นอนไหม นอนกันเปล่า นอนกันไหม อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย